สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ <coughs> ฮอดแล้วพี่น้อง พากันมาฮอดแล้ว วิธีหันหน้าไปทางพุ่นครับ บ้านมีแต่บ้านจัดสรรเลยตัวเนี่ย มีแต่เฮียนมีแต่ห้องเช่าเลยตัวเนี่ย เฮียนติดกันเลยไหม แต่เฮียนติดกันเลยวะ มีร้านค้าร้านคือบ่เนี่ย หลังจากที่เมื่อคืนเขาเล่นอยู่อุบลราชธานี ไนท์อิหยังก็ ไนท์อิหยังสเตชัน ก็เดินทางรวดเลย สามร้อยกว่ากิโล มุ่งตรงสู่โคราช อุบลโคราชพี่น้อง อุบลโคราช ดึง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  ฟ้าดึงขึ้นฟ้าดึงขึ้น อ้าวเดี๋ยว พากันมาหอจะโมง
โอ้หัวตะขึ้น
เมื่อคืนนี่บ่
แม่นนอนอยู่นี่
พยยันดี
อยู่รถ
โอ้พยันก็มาหอดแล้ว เนาะ หอดแล้ว นี่ โอ้
ส้มตำบ่หรือตำส้ม
มีปอกปอกความมา
เดี๋ยวจ้า
โอ้ยเอาให้ผมนะครับ มีขาวเนี่ย
มีขาวอย่างจะอันมีโฟมีต้มยำมีน้ำตกน้ำใส
น้ำตกครับ ยี่ห้อ เอาแล้ว อาจีทางดำอ่ะแม่นแม่นทางใหญ่บ่เนี่ย
อันนี้ทางมันแม่นทางหลักครับ ทางหลักจะอยู่ข้างหน้า
โอ้ ทางหลักอยู่นี่
ครับผม
สาม
อืม
สี่ทั้ง
โอ้
ตามมาอีกอยู่บ่จ้ะ มีมี
ยังอีกสองรถบัสพุ่นน่ะ ยังบ่เบิดครับ
เพื่อนเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวนี่เด้อ
ยังอีกสองรถบัส ยังแดนเซอร์
แล้วงานทั้งพุ่นเราก็มานี่เลย
อ๋อต้าวเบิร์ดไอติมผู้จับบ่ต้าวเบิร์ดนะ
อืม ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี บ่ โอ้ ผมต้องได้กินไอติมฟรีแล้วแบบนี้
อืม
อืมอืม
โอ้ยมีแต่เจ้าต้องเลี้ยงให้ผู้อื่นมาเอิ้นแฟนคลับตัวอุดหนุนแฟนคลับตัวนี้
ตักแล้วตักแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อยากทั้งนั้น
โอ้ยโชว์นม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าอีหยังนี่
โอ้กินของอิ่มแซ่บไรก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย อ่า
เอาว่าไงโยม
อะไรครับ
เจริญพรมิตรรักญาติโยมมาข้ามากับทิพย์คลั่ง
ครับ
พระบิดา
ดีจ้ะ
เดี๋ยวถูที่ไข่กินกันหน่อย อ่ะ
อ่าจะมาโหดจากมุงนี่
อันตัวข้าน้อยเองเดินทางมาจากเมืองอุบลราชธานีเพื่อมาที่โคราชของเฮากันเอง
อืม
ใส่เวลานานเสียเหลือเกิน
อืม
มาตั้งแต่หกโมงแลงมาฮอดนี่สามโมงเช้าเก้านาฬิกา
อืมโอ้นะ
เพราะว่าไปแวะหลายหม่อง
อืม
แวะหลายหม่องแล้วจนวิงเวียนศีรษะ
อันนี้กันเหลืองเลยเส้นเสือกันเหลืองเลย
กันเดือง เพราะว่าเสื้อมิตรนาเมื่อกี้ไปไล่สด
อืม
เนื้อย่อยโปกโปกมีตัวเดียว
โอ
อย่าติด
้
ติดเหลือง
อันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ช่องต้าวเบิร์ดต้าวเบิร์ดนี่เป็นช่องที่คนติดตามหลายเบิ่งหลายนำผ้มก็ฝาก
โอ
เอฟซี
ห้าร้อยกว่าคนเนี่ย
โอ้ยก็ยังใครกับผมทุกคนเบิ่งผมร้อยเดียวนึง อกหักบ่กล้าบอกเมียบ่กล้าบอกเมียบ่กล้าบอกเมีย เฮ้ย เฮ้ยคงเป็นอีกวันที่หนักเฮ้ยพลัดออกจากใจบ่พ้นเฮ้ย งานหนักเงินหายรายได้หด
ไม่มันสิบ่ติดบ่ลองลองก็สิบ่ติดบ่ ฮะ
ติดจะบ่เนี่ยติดอยู่ว่า ฮะ
ดิ้นแล้ว
ครับครับครับ
ทำนี่เนาะ
ฮะ มันมีเฮ้ยเฮ้ยอยู่วะเพลงนี้
อืม โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือบ่ติดอันนี้คือลองลบลิขสิทธิ์
เออลองดูดิกสิทธิ์ได้
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
แสดงว่าหลอกไปซ้อมกันกับเฮ้ยเฮ้ย
เออมันหมดต่อเนื่องมันก็ต่อเนื่องกันบ่นี่แม่นบ่
ผมเป็นเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ต่อเนื่องเออบ่เป็นหยังหรอกบ่ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเพลงเขามุยเฮ้ยเฮ้ยได้
เอ อ อืม
ผมเป็นเฮ้ยเฮ้ยที่หนักเฮ้ยเฮ้ย
คงเป็นอีกวันที่เฮ้ยเฮ้ยหนัก ฟาดออกจากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่พ้น
โอ้
มวนบ่พี่น้องหลังจากพระบิดา W กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงประมาณ สามสี่ เดือนนั้น เฮ็ดให้ประชากรของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงได้มักกันทีเดียว
อืม
คนที่เขารำคาญพระบิดานั่นก็คือคนอยู่ในบบอ่างตอนนี้นั่นเอง <laughs> ให้ถามใครเขาถามถามเขาว่ามักพระบิดาบอกเขาจะบอกเลยว่า
หนัก
ฮือ
<laughs>
เขาตอบเป็นคำเดียวกันเลยว่าอย่าเอามาเด้อพระบิดาเด้อคอยนวกหูคอยนอนก็บ่ได้นอนเพราะแง่นี่มีตาแต่เบ้า แต่เขาอยู่ทั้งบ้านโอ้ยมักได้พระบิดาครับโอ้ย
อืม อุ้ยคักคักคักดีอีตีพระบิดาดี
โอ้มวน ต่อยถามคนแต่ว่าเนี่ย
คนในวงเขาว่ายังไงก่อน
คือทุกอย่าง การทำทุกอย่างมันต้องมีคนรักคนชัง
ครับ
หลายๆคนเขาบอกว่าชังผมอยู่แต่ว่าถ้าผมไม่มาเขาก็ถามหาครับ
ใช่
คนในวงเขาว่ายังไงก่อน
คุณมาเราดีใจคุณจากไปเราคิดถึงเดี๋ยวนี้
อืม
คนในวงเขาว่ายังไงก่อนก็ต้องไปแล้วก็สิมีแห้งหูเนาะ
คือเป็นเป็นเป็นคำบอกของตอนนั้นแต่ว่าขันผมบอกป้าเขาก็ถามมา โอ
อืม้
ยพยายันอยู่ใส่เนาะคิดฮอดพยายันเด้พยาพยาตวบเศร้าเด้แบบว่าล่ะครับอาจารย์แม่นบ่
อืม
แต่ผมบอกนี่ล่ะคือการพูดของเขาแค่ลมๆแรงๆผมก็เลย
<chuckles>
ผมก็เลยไม่ใส่ใจเพราะการใส่ใจนั้นได้แค่มองใส่มองนี่ทั้งป่านะครับแต่ใส่ใจไอ้นี่นะได้กินทั้งป่าทั้งหนอมาฮี
อืม ครับ เนี่ย อืม
<laughs> สิพาไปขี่ควาย
เนี่ย
อืมยังไงต่อไป <laughs> สิขาขี่ไถนา
เออ โอ้ก๋วยเตี๋ยวคนเล็กเย็น
เอามากินน้ำแหน่เรียกเนี่ยเอา
อิหยัง
เรียกก๋วยเตี๋ยวแหน่
เอาแม่ถ้วยหนึงเอาข่อยเลี้ยงเจ้าเนาะ
เอออ่า
เต้าเต้า
ให้บอกหาบ่นี่
บ่บ่ยังไปเอามามา
เต้า เมื่อยังมาสู้ฟังเด้อนี่ยังพูดหน่อยๆใหญ่แขน
เอามามามา
มา เอาหันกล่องนี้ก่อนก่อนมันจะติดเหลือง
เออ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
เฮ้ย
บอกสู้ฟังเด้อยังพูดหน่อยๆคือมาใหญ่แขนนะ
โย
เรียบดิ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวมันคนนี้ง่ายเดี๋ยวแต่ห้องเพลงยังบ่ได้
ของเบิดเบิดเลยนะ
อืมเนียนครับ โอ้ยเนาะ
จะขาดแล้วเอ้ย
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยว
เมื่อวานเธอเขามีงานเธอแต่งงานเธอ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเศร้าใจขาดเลยไอ้
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยจักบาทครับ
สามหาสี่สิบ
ผมเอาถ้วยหนึ่งเด้อบอเสียนบอเนื้อบอผักบอ
ห้า เอาอย่างสั่น
เอาตตตตตตีน เดี๋ยวมาดูนะครับในการลวกลูกชิ้นนะครับลวกผัก ของแม่ค้าว่าจะลวกได้ไหนบางคน ลวกก็ถือวิธีกับบ่แสบเด้
ครับ
อืม
มาดูการลวกวิธีวิธีนะครับ
ลวกจังไหนลวกถึงวิธี
โอ้ยถูกวิธีเราเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อ
เอาเส้นยังจ้ะ เส้นเล็กเนาะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวมันมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นเรื่องนึงก็เรียกว่าเส้นบะหมี่
เอาน้ำตกน้ำใสเย็นตาโฟ ต้มยำ
อืม
ถ้าไม่มีเส้นมีสายเขาก็เรียกเกาเหลาเกาเหลาไม่มีเส้นมีสาย เมื่อย ไม่กล้าไม่กล้ามึงผมเอาแบบนี้ด้วย เอาผักนี่ผักอ่าถั่วงอกสาม
อืม
อ่าผักบุ้งสองนะครับเด้อ
อืม
ต้องแทกเบิ่งก่อนว่าเขาจะกินด้วยกระเพาะเขาหรือหมอหมอสมกันบ่เขาต้อง
อืม
เลี้ยงกันบ่ อ่า ต้องเลี้ยงกันถือหัวจริงนะครับการเลี้ยง
อืม
ตอนมันถือหัว
อืม
นี่ลวกมันถือเส้นเนี่ยต้องเลี้ยงกันถือครับ
อืม
บ่สั่น
ถ้ากินไม่ได้ครับผมเพราะว่าผมเป็นลูกเสือครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ เสือพระวงศ์ครับ
ผมเอาเส้นไงครับผม
อืม
เลือกเจ้าบอกว่าแล้วเป็นวงเป็นวงอยู่น้ำขอย ห้ามขายอยู่
มีน้ำตกน้ำใสไม่เย็นตาโฟมีต้มยำอ่ะ
เอาเอาเย็นตาโฟจ้ะ
จ้าเย็นตาโฟจ้า
ของอาจารย์เราจะพวกบอเสียนบอน้ำบอ
บ่เอาอย่างทั้งนั้นครับ
บออย่างนั้น
แต่ว่าคิดนึงกับผู้นี้เด้อ
ได้จ้า
ได้จ้า จะกินยังบอกเลยบอกเลยเฮ้ย อะ
เพิ่มจ้า
ยัง
นี่เต็มจะบาท
เดี๋ยวกูเตียแนวว่าซั่นว่า
อืม นี่เต็ม ผมให้เต็มจะบาทครับเนี่ย เดี๋ยวขอจ่ายให้
ดู โอตาเบิร์ดดีใช่ปะ ผมไม่ตั้งใจเอง
โอ้จ่ายเอง
เอ้ยใจข่อยก็ได้
แล้วแต่ แล้วแต่สัน เฮียก็
ใจข่อยก็ได้
เกี่ยวหยิบได้เลยนะคะ
เออเอา
ของไอ้เอา
เอาเส้นใหญ่จ้ะเส้นใหญ่
เส้นใหญ่โฟเนาะ
กินน้ำตาเบิดเด้อซั่น
ครับเกี่ยวครับ
นี่ตาเบิดเราเรียกก็ได้ดอกแต่พอจะเตรียมลงทายใหญ่
อืม
มามายึดพื้นเครื่อง
ไม่กล้าหัวยักบาทครับ
เงินบ่ทายไงบ่
ฮะ
อันเย็นตาโฟนี่สี่สิบค่ะพี่
แต่ผม เกรงใจ
โอ้เก่งใจขอบคอยบ่เป็นคนเก่งใจเนาะ
น้ำตกสี่สิบ หมูแดงธรรมดาสามหาจ้ะ
เจ้าเจ้าน่ารัก
เบิดขึ้นมาอยู่นี่เหรอ
แบบผมผมก็ไม่ได้ผมจะเพีย
เอาไอ้บ่สั่งเนาะ
โอ้ยถ้าบ่ได้อะไรก็ออกสักเคียง
เอาบ่ทันสั่งบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
ยังเราเราถามซื้อ
ทำไมไอ้ผู้เอาไอ้ผู้ อาจารย์เบิร์ดสีนี้ก่อน
ว่าไงอจป
ผมยันผู้อันอันเด้อ
อจจทอล นี่คือเตี๋ยว
เอาเส้นใหญ่ขึ้นไปนี่นะครับเด้อ
เอามากินไอติมทาก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ
ครับอาจารย์เลยครับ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 
จ้าจ้ากินบอก
เอาจัดปอนถ้วยหนึงเอา
อย่างผมนะครับผมไม่ครับ
ให้จัดปอนถ้วยหนึง จัดปอสั่งมาเลย
ผมนี่ร่องใจนักดนตรีในวงซื้อว่าใจนักดนตรีวงนี่เย็นจากน้ำไม่ใช่หอมจังไฟครับผมแต่จริงผมเป็นมหาครับผมมหาเศรษฐี
อะไร
มหา
อะไรน้ำซุป
มหามันมหาเนี่ย
อันเนี้ย
มหา
ใช่ตัวนี้
เอิ้นควบบ่เด็กเอิ้นควบกระบ่ครับ
โอ้ เอาตัวนี้กับตัวนี้เอา
บ่เลยบ่เลยบ่เลยเป็นไม่ไงนะครับเบี้ยหัวจังให้มักมหาว่ะจะได้เป็นมหา
อืม อืม
เรียนจบ
อืม
ต่อหลายพรรษาจนเลยเป็นมหาก็เอิ้นมหาทองเอว
เออ
โอ้
จบมาจะหวังวิวากับยุพย
ฮะ
จบมาก็หวังวิวากับยุพิน้ชีวิตต้องแปรมาเป็นจักเจ
โอ ย เนี่ยได้สิเบิดแบตจักเดียวเนาะ
อาจารย์ใจแต่ก่อนก็อยู่วงนั้นกันผมครับ
บุกไหนอ่ะ
วงล็อกแปดแสน
โอ้นกทิ้งมาด
บุญเดียวกัน กับแม่น้อง
อืม
บ่ฮู้สิเท่าไปบ่
ฮะ
พ่นน่ะ
โอ้เสียงดีเว้ยขนาดที่ขี่มาก่อนเดียวยังเสียงดีป่ะนี่สองก่อนนักกว่า
ฮะ
พัดมาขึ้นคอยถ่ายเจ้าบัดขึ้นมาขึ้นน่ะ
เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป
อันนี้ยินบ่
ครับ
มาขึ้นคอยถ่ายเจ้าบัดขึ้นมาขึ้นน่ะ
ไปหันบ้านเอโนซ่าบอกว่าสิกินขวดเดียวแล้วฟาดมาเป็นหลังเลย
อืม
คนแห่งโมมักตูดกินมานี่เพราะสายตูดเด้
อืม เออ
สายตูดแบบยันผมโมแมนสายตูดส่งขาด
ชน
วันนี้ก็
แล้วแบบเดียวนั้นสายตื่นด้วยเนาะ
สายตูดตัวนี้ ไม่ไม่ไม่ขาดเสื้อลูกชิ้นนี่ผมเงี้ยเป็นหน่วยเนี่ยอ่ะ ลูกชิ้นเจ้ามันจะแสบเว้ย อย่าให้หลายอย่าพอแล้ว
โอ้
นี่อย่าบอกเอาอีกแล้วเดี๋ยวนี้
เอา
ฮะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เบิร์ดนะครับเต้าเบิร์ด
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เส้นเล็กโฟนะไอ้เนาะ
วันนี้ขอบคุณต้าวเบิร์ดมากนะครับ
ครับผม
เย็นตาโฟ
ต้าเบิร์ดครับวันนี้
มาทางไหมจัดปอ
เอ้ยขอกินมาเพิ่นเลี้ยง
จัดปอ มาทางเอาไหม
อาจารย์ตัน อาจารย์ตัน
มีมีคนสั่งเส้นเล็กโฟอยู่บ่
อาจารย์ตัน เอ้ยบักตันเฮ้อ
มีคนสั่งเส้นเล็กโฟอยู่บ่จ้ะผู้ใดน้อ
เอ้ยเงินเอ้ยเขากินอะไรแบบนี้ครับ
เงินที่ว่า
เอาเอาอย่างได้จ้ะ
เอาเงินที่ว่ามึงขึ้นยังไม่ได้เนาะ
เออ
โอเคโอเค
มึงรุ่นตำรวจ เอาอาจารย์ครับเดี๋ยวเราขอโทษใจผีกัน
เอาเส้นยังจ้ะ เล็กแม่นบ่ เล็กโฟเนาะ
ฮะ
พาอยู่ข่อยถามหาอยู่
ครับครับ โอ้เอานั่นแทนบ่ เอานั่นแทนบ่
อ๋อขอบคุณต้าวเบิร์ดนะฮะ
เฮียตัน ไอ้ตัน เสยบักตันเฮ้อ
เอาครับผม ก๋วยเตี๋ยวสามถ้วย
แรกแรกรถไอติม
ปรุงยังบ่ปรุงก็แซ่บอยู่
อันนี้อันมังยานี่ไหมอาจารย์บอกเราเอาไปมังยาเนี่ย สองขวดได้ไหมเจ้าบาท นี่ก็โอ้ยที่มังยาเนี่ยเราเอาไปนะ
โอ้ข้างใช้พุ่มเขาเอิ้นบางยาบ่ครับ
แก้วหยิบได้เลยนะคะแก้ว
ใส่ผมใส่สักคนไหม
ทุกคนทุกคนเขาเอิ้นบางยาบ่ครับคำมาผมก็เอิ้นบางหันบางหันนี่นะ
เนี่ยครับ
ฮะ
บางหันเข้าไปบางหันนะ โอ้ ผมเอาน้ำนั่นเลยบ่
อันนี้ครับ
น้ำนั่นเลยบ่
ได้ครับขวดหนึ่งเอาเลยครับ
ขวดหนึ่งโอ้ กินแต่น้ำนั่นเด้อครับขวดหนึ่งครับอาจารย์เบิร์ดนะครับ
ผมครับผมอาจารย์เวทบ่
ครับ
เอาหยิบเลยครับ อิชิตันโออิชิ
โอ้ยพี่เข็ดแห้งเด้อจ้า
น้ำเปล่า
เนี่ยกินซีเว่นอัพ
ของเพื่อนสามสาม
นี่
บักลาวยัง
วัน
โนซูก้าครับ
อิชิตัน
ขอบคุณหลายๆครับเด้อครับขอให้เราไม่รวยขอให้มีเงินล้านครับแต่ว่ากินยังทำมีปัญหาตรงว่าจะกินจังไหนนี่เอา
ครับผมสาธุ อืม
นี่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย น้ำนี่ก็อร่อยขอให้เราไม่รวยมีเงินล้าน
เจ้าบาทครับค่าน้ำ
สิบบาทครับสามขวด
น้ำใจมองละอีน้องหน้าขาว
ขอบคุณครับ เจ้าบาทครับเนี่ยอันนั้นยี่สิบครับ
เนี่ย
มามามา
อาจารย์ตักบ่เลี้ยงหรอกอาจารย์ตักอะ
เอาพี่น้อง
เรื่องน้ำไม่ท้อ
อาจารย์ตักกินเปียงมา
เรื่องน้ำไม่ท้อ
คลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้ครับ
สายไฟครับอาจารย์
พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับผม
คลิปหน้าในมือเนาะ